นี่ไงโดน สองไม้ครับผม กัดตั้งแต่ไม้แรกฮะ แต่กัดไม่โดน อุ้ยกัดเฉยไม่ได้มอง เรียบร้อย สองไม้ นี่ฮะวนตับเลยไก่เป็นกบกระโดดบักแดบครับผม ตีไปสองไม้ฮะเรียบร้อยเลย ตัวที่สองครับจุดนี้ มันลื้อเนี่ยเข้าโหดแล้วบ่ เนี่ยไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ ปลากันระแวงมากเลยครับวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะเป่าฮะ วันนี้ก็พาเอาไม้ตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พามาซ้ำไม้ที่ออกมาเช็ควันนั้นครับผม ไม้ที่มาตอนเย็นนะฮะ มาวันนั้นก็คือปลาค่อนข้างกัดดีเลยครับผม วันนี้ก็กลับมาซ้ำครับผม วันนี้มาก็มากับบรรยากาศแดดร้อนครับผมแล้วก็ลมแรงมากเลย สภาพไม้ก็ข้างหลังครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ไปครับ เรียบร้อยครับผม ตีไป 4-5 ไม้เองครับผม ตัวแรก นี่ครับผม ปลาช่อนครับผมไซส์ดีอยู่ครับอ้วนๆเลยตัวเนี้ย กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม ตัวแรกมาแล้วฮะ เรียบร้อย ช่อนป๊อกครับผม ตีตามช่องฮะนี่ฮะล่อปลาออกมากัน เต็มๆนะฮะตัวนี้ ตีประมาณ 4-5 ไม้มาครับผม กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม สุดยอดครับผมตัวที่สอง หลุดโอ้โห กัดอย่างโหดตัวเนี้ย กัดตุบตุบตุบ นี่ไงโดน สองไม้ครับผม กัดตั้งแต่ไม้แรกฮะ แต่กัดไม่โดน ตามกัดอย่างโหดเลย นี่ครับผม ปลาช่อนฮะใส่สวยเลย กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมอ้าวหลุดแล้ว นี่ฮะ ตัวที่3ครับผม สุดยอดครับ เรื่อย อุ้ยกัดเฉยไม่ได้มอง หมายนี่ปลากัดโหดมากครับผม แต่ละตัวกัดแรงมากเลย เอาหลุดพอดี ช่อนไซส์กำลังดีแล้วเนี่ยอ้วนๆเลยครับผม กัดเป็นกบกระโดดบักแด็ปครับผมเนี่ยเมื่อกี้กัดแบบไม่ได้มองเลย ตกใจหมดเลยครับผม นี่ฮะลุยต่อครับผม เรียบร้อย ไม้เดียวเลย นี่ไง ถ้ามีตัวนี่ ตีไปไม่หลายไม้แล้วครับผม ไอ้ป๊อก นี่ครับผม กัดเป็นกบกระโดดบักแด็ปครับผมตีไปไม้เดียวเลย เรียบร้อยครับสุดยอดครับผม เรียบร้อย สองไม้ ไซส์ดีครับผม นี่ฮะอ้วนตับเลยไก่เป็นกบกระโดดบักแดบครับผม ตีไปสองไม้ฮะเรียบร้อยเลย สุดยอดครับ จะเสือกถึงนั่นเลย เมื่อมันไล่เสือกอยู่มาสวบถึงที่เฮีย มันไล่มาแต่มันบกสวบ ฉันปอกครับผม นี่ฮะเกิดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม สุดยอดครับ ตัวซ้ำนี่แหละจะได้ก็ได้ ใครอยู่มันคือสวบบ่ถือซะ ไล่มาหลายตัวอยู่มันสวบบ่ถือเฮีย อือหือ เป็นยังวะ เรียบร้อย โตมันก็คือไข่อยู่ป่ะ ตัวที่สองครับจุดนี้ มันลื้อเนี่ยเข้าโหดแล้วบ่ เนี่ยไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ ปลากันระแวงมากเลยครับวันนี้ กลายเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม สุดยอดครับ ครับมือห้างครับโย เย็ดเป็นสีมือไหลลุด ฮะ มันไหลมานั่นนี่ แท็บมาเลย เรื่อย